ผเด็กชายธรรมธนครับตอนนี้ผมจะมาอ่าน1นึ่งถึงร้อยตอนนี้เราจะอ่านกันเลยอานนออานอเมกอ่านรอยเอนอเรียนขอเอียนอเขียน1นึ่งถึงร้อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิห

7กสิบเก้าเจ็ดสิบเจ7ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบอามเด้ดปม หนึ่งร้อยนก็เดิน่าตกิ่